ติดก้านไม่โค้ดเฮียสบายใจได้ครับ
ติดติดครับ ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้
เอาเลย
อ่ะ
นี่ว่า
วันหน้าผมจะพกเครื่องมือให้เต็มเลย
ไล่เป็นจังหวะ
เฮ้ยเล็กเล็กเดี๋ยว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 
กดกด ฮะ อะไร
มึงไปไง
อ้าว
เอา
สามรอบ
อ๋อ
พอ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 
กดกดจะกดสักวิครึ่งอะพี่แล้วก็พักสักสามวิสี่วิ
ปล่อย
พอ
ยกว่าน้ำ
เยอะมาก
โอ้ยเข้าไปเยอะว่ะ
มันตอน
อ่าเป็นจังหวะไปเรื่อยๆยังโอ้โหแต่โชคดีนะไม่โคตรยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังยังออกไม่หมดเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ยยังไม่หมด
เดี๋ยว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 มันจะพุ่งใส่หน้าคนเดี๋ยวเช็ดก่อน
เยอะมาก
ไรรอรอได้รอได้รอได้
โอ้ออกมา
อยากรู้ประสบการณ์อ่ะ
โอ้อาจารย์ต้องไปเตะท่อ
ทำถือว่าถือว่าหัวหน้าทีมทำบุญมาดีอยู่
เอ
ถ้าโค้ชนี่คุณได้ลากเกลือ
อ
อ่ะครับ
ได้เลย
ขอสามรอบพี่สามรอบ
เอาเอาอีกยังไม่เอาจนหมดนะครับพี่
อ๋อ
ก็อ่าไปเรื่อยๆโอ้โหยังเยอะอยู่เลยว่ะ
เยอะอยู่เลย
ไปเรื่อยๆเล็กเล็ก
เดี๋ยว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 
ยังยังยังเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเช็ดก่อน
น้ำมัน
เออธรรมดา
เอาไม่ปล่อยมัน
ไม่ไม่ไม่น้ำมันออก
น้ำน้ำ
เถอะเล็ก
เล็กน้ำมันธรรมดา
ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำมันอันนี้มันออกมาจากอันนี้หัวฉีด
เนี่ย เอาเอาใจเย็นนะ
น้ำมันไหลไหลกลับ
เอาให้มันติดก่อนเถอะ
อ๋อ
เอาไป
ไม่ไม่ไม่เอาออกไปก่อนเอา
ให้มันหลบไป
เอาไปก่อนอ่าอ่าอ่าเอา
ไปก่อน
กัน
ในช่างใหญ่ในช่างเล็ก นี่ในช่างเล็กของแท้
พอเสร็จแล้วก็มุดลงใหม่ๆอ่ะ
พอพอคราวนี้ผมไปแล้วนะ
ทีแรกผมนึกว่าจะให้ดึงขึ้นทางโน้น
โอ้ยอย่า
เอายัง
เพราะผมเล่นกันประจำแต่ไม่ได้ลึกขนาดนั้น
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่ไอเอ็มมาให้นี่หว่า
ที่มาเล่นกันเนี่ยที่ติดติดหน่อยลองวินกันอะไรกัน
ซื้อมาหลายกระสอบแล้ว
แต่คนดูคลิปละเก่งเก่ง
ไอ้มา มาให้ถุงถุงเล็ก
เขาเหยียบไหมเนี่ย
แล้วลักษณะนี้ใกล้ไปคดเหรอ
ไม่โค้ดครับ
ไม่โคตรครับ
ไม่คดครับ
สบายใจได้กลับไปพี่เปลี่ยน
ถ้าโคตรมันไม่หมุน
ถ้าคดมันจะมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปแล้ว
ของ จบเรียบร้อยแล้วไปเรื่อยๆจนน้ำหมดอะครับ
อ๋อ
อ่าไปเรื่อยๆเป็นจังหวะไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยมัน
ใกล้แล้วมั้งเนี่ยเลยโอ้
เรามีเราเราเรามี
ใกล้แล้ว
ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ถ้าชอบลุยน้ำแบบนี้แนะนำสน็อกเกิล
ใช่
อ่า
เนี่ยเผลอ
ต่อไปผมใส่แน่
เผลอแป๊บเดียว
ต่อไปผมใส่แน่สน็อกเกิลไม่กี่พันอ่ะ ใส่มาแล้วเฮีย
ผม ผมมา import นายช่างมาจากโคราชเลยนะ หนีงานเตี่ยมาด้วย
โอ้ยพี่นายออกออกคลิปไม่ได้นะ ไม่ได้นะเนี่ย
มีตัวปั๊มไหม
เอาแบบไม่รู้วันพี่นาย
โอเค
ฟอกกี้อ่ะนี่
ฮะ
ไอ้นั่นฟอกกี้อ่ะย่อนไปหัวมันไม่โหลด
สูบหนึ่งแห้งแล้ว เอ้า
ไปเรื่อยๆครับยังไม่แห้งครับ
อีกไหม
เอาเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สูบหนึ่งแห้งแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หนัก
หน่อยหน่อย
สูบหนึ่งแห้งแล้ว
หนักหนักสุดไปเข้าสูบสี่
อาจารย์
ใช่สูบสี่เยอะคือ
กำลังดูดไง
สูบนี้หมดละ
มันน่าได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมัน
สูบหนึ่งอะหมดแล้ว
ฮะสูบ
หนึ่ง
สูบ
หนึ่งหมดละ
มันน้อยตั้งแต่แรก
หนึ่งหมดแล้ว
หมดหรือยังเอาหน้าไปไว้ดูดิ
สูบสามก็ใกล้หมดแล้ว เหลือสูบสองกับสูบสี่นี่แหละ
เฮ้ยพี่เนตเอาเก็บภาพไว้ไม่เอาปล่อยมันกระเด็นไปเลย
ทำไม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาไปเช็คหัวฉีด
ดีหัวฉีดออกง่าย อีสูบเป็น
โอ้ถ้าหัวฉีดถอดไม่ออกนี่ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย
ปี
ถอดไปครับ
นี่ยังงงกว่าฉีดออกมา
เรื่อยๆครับเรื่อยๆหมดหมดไปสูบละเหลืออยู่สองสูบครับ เหลืออยู่สองสูบ
หัวจีนถอดบ่อยมาก
อ๋อไม่น่าละคล่องเชียว
ปั๊ม
เดี๋ยวเราต้องใส่จากสูบสี่มา
ปั๊มอะไรนะ
ใกล้ละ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 
ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
ไทยแลนด์ดังๆผมยังไปเลย
ผมครับ
ไปเขาคืนค่า
อ๋อรถลงบ่อครับ
อยากอาบน้ำอะครับ <laughs> เลยลงไปซะ ครับมันร้อน
สี่สูบแล้วติด
เหลืออยู่สูบสี่ใกล้หมดแล้วครับเนี่ย
เนี่ยใกล้หมดแล้วสูบสองกับสูบสี่ใกล้หมดแล้ว หนึ่งหนึ่งกับ
ว่าผมได้ประสบการณ์ด้วยเลยเนี่ย
หนึ่งคนถอดอีกหนึ่งคนประกอบไม่แน่นอนไหมล่ะ
มันจะต้องมันจะต้องมีเหลือ
เดี๋ยวแม่เหลือเอง แว่เหลือเองจบจบ
เอาอีกครับไง ใกล้ละเหลืออยู่สูบสามกับสี่ครับ ดีฟลงมาน้ำแข็งกระจายหมดเลย
ซัดลงมาอย่างกับแรลลี่อ่ะ
ฟึดแป๊บเดียวเองนะ
อ๋อ
วนมานี่เหรอผมนั่งกับลูกข้างหลังโอ้ยท่อมันแรงขนาดนั้นเลยพี่นายกดไม่ยกเลย
ขี้โม้จริง
หมดแล้ว
ผมยัง
เนี่ยครับไล่ไปจนหมด
น้ำมันจะเข้าไปอีกเพราะว่า
ก็เหลือสูบเดียว ตอนนี้ถอดนี่นะครับ แล้วก็ถอดอีกฝั่งนะครับ
ให้คืออันนี้ดูดดูดไม่ผ่านอินเตอร์
ให้เทอร์โบดันออกมา
ให้มันดันออกมาก่อนโฟทิ้งมาก่อน โฟจนร้อน
โอ้ย
เนี่ยเน่บอกอะทีนี้ว่าเอาอะไรมาบังท่ออะ
จ่อไปทาง
ฮะ ไม่เป็นไร
จ่อไปทางปากผีเสื้อ
ก็เดี๋ยวหาอะไรมาดักๆไงหากระดาษหาอะไรก็ได้ผ้า
เอาผ้าอุดปล่อยอุดปล่อย
เออให้มันพ่นอย่างเงี้ยอันนี้มันเดี๋ยวมันจะพ่นใช่ไหมอันนี้จะดูด
เรื่อยๆครับเรื่อยๆสูบสียังไม่หมด
เอา ท่อกระดาษนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง พอก่อนพี่พอก่อนแป๊บนึง
นี่
น้ำน้ำน้ำ
ฮะ
ต้องเอาเออเป็นกระดาษผ้ามันเข้าพ้นเข้าลิ้น
มีถุงขยะไหมเนี่ยครับ เดี๋ยว โอ้ยพูดเล่นเดินหล่นจริง
คันนี้รอดตายเพราะฮีโร่ฮะฮีโร่ดึงขึ้น
สมชื่อนะฮีโร่
พอฮีโร่
เดินไปไม่ไหวไงเดินไปเอารถรถอยู่นู้นโอ้แค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ เดินเดินมาตรงนั้นเจอเจอลูกยางเขาขับอยู่ในดินน่ะ
พี่โชคดีอย่างหนึ่งนะ
เหรอ
ช่างมาครบเลย
วอวอวอพี่ยังไม่ทันดับ
อืม
ยังเรียกได้ทัน
ใช่
ผมก็พี่
รถช่างรอบที่แล้วฮีทโอ้หน้าเสียเลยแม่งทำไมมันฮีทง่ายจังวะเอ้าจะไปรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยว ขึ้นหม้อน้ำสามรอดแล้ว
เฮ้ย
น้ำรอด
เฮ้ย
เอาอีกไหมเอาอีกยัง
เอามาเอารถสิบล้อใส่เหรอเดี๋ยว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 
เอาเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เล็กๆสตาร์ทแล้วนะระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
อย่าพึ่งนะครับ
ติดแน่ๆถ้าการไม่คดนะ
ไม่โค้ด
อาการโค้ดมันจะเป็นยังไง
มันได้ยินเสียงแล้วครับ
ดังเลยครับมันจะกอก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 
แคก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 หรือกอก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 
มัน มันจะงอครับพี่
เอาอีกไหมเนี่ย เอายัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
การคดมันจะงอครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดน้ำก่อนถ้าคดมันก็จะงอ
ไม่ไม่เวลาเวลาโค้ดอะครับ มันเป็น
มันมันจะไม่โฟอย่างนี้ครับ
อ่าพี่
อ่ะ
อันนี้คืออาการปกติเลยก็คือกลับไปเฮียเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดอย่ากลับบ้านนะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนแต่แถวเนี้ย
เปลี่ยนแถวนี้เลย
อ่าครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
เดี๋ยวไปแวะลำเหยถ่ายมันเครื่องก่อนนะ
พอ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 
อ่าเหลือตามไป
ขายของอีกแล้วขายของขายของ
เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมไปเปลี่ยนที่นู่นผมก็จะ
เดี๋ยวให้เล็กมันท้าย
ขายของอีกแล้ว
ไปเปลี่ยนลำเหยเหมือนกัน
เบื่อจริง จะขาย
เหลือสูบเดียวเหลือสูบเดียว
ไปแล้วเนี่ยสติกเกอร์ลาวไง อีกหน่อยอีกหน่อยยัง
นะพี่ไหน
เฮ้ยไปลองซุปสองหน่อยไหม
พอแล้วมั้งเดี๋ยว อีกหน่อย
พอแล้ว
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เฮ้ยยังซุปสี่ยังคนคน
สูบสี่ยังเต็มข้น
น้ำมันมันไหลเยอะ
ถือว่ายังโชคยังดี ถ้าแกไปเร่งสู้อะตาย
ไม่สู้ดับอย่างเดียว
ดับเลยพี่
อ๋อโอเค
รู้อยู่ว่าต้องดับอย่างเดียว
ขอดึงนะขอดับแล้วนะ
ผมว่าน้ำ
ดับเครื่องให้ทันน่ะรอด
พอแล้วพี่ผมว่าน้ำมาจากน้ำมันตรงนี้มากกว่า
อ่างั้นพอแล้วพอแล้วเอาอีกทีรอขอดูอีกทีอ๋อหมดละพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
ประกอบ